เวลาข่าวของท่านทางเฮดอีลีนิวกับดิฉันหัตถการอินเกิด
กับผมจันเพ็งคูณทอง ไปพบกับหัวข้อข่าวที่น่าสนใจสำหรับวันนี้ครับ
ปศุสัตว์พิษโลกจัดระเบียบสุนัขแมวทั้งฉีดทั้งตอนหวังคุมประชากรให้อยู่หมัด ด้านผู้ว่าเห็นใจมอบงบสนับสนุน สองล้านดำเนินงาน
เจ้าของบิ๊กไอซ์ฟาร์มควายไทยวันไม่เข้าที่หนึ่งปราชญ์เกษตรดีเด่น บนซ้ำขี่ควายเงินล้านหน้าศาลากลางจังหวัดพิษณุโลก
คุมเข้มเคียงเมืองอกแตกวันไม่สะอาดประชาชนไม่ปลอดภัย ปศุสัตว์จังหวัดเร่งรัดสุดแรง หวังตามทันกระแส Food Safety เอ อี ซี Hello เอ อี ซี
สร้างและตกแต่งเสร็จแล้วสำนักงานปศุสัตว์อำเภอนครไทย โดดเด่นสวยงาม หนาวนี้หมออัจฉา เชิญเที่ยวภูหินร่องกล้า แวะพัก ดื่มกาแฟฟรีที่สำนักงาน
จบข่าวดิฉันหัตถการอินเกิด
และกับผมจันเพคุณทอง ติดตามเราสองคนได้ในรายการเฮ็ดอีหลีนิว ทางช่องสองตา ชัดบ้างไม่ชัดบ้าง เฮ็ดกะดีบ่เฮ็ดกะดี แห้งเฮ็ดแห้งดี
วันนี้เราสองคนลาไปก่อน จบปิ้ง